นี่เป็นภาพนาทีที่นักเรียนโรงเรียนพัฒนานิคมผัง 120 อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลที่กำลังช่วยกันเก็บขยะ และทำความสะอาดหน้าห้องเรียนในช่วงเคารพธงชาติ วิ่งหนีเอาตัวรอดค่ะหลังจากที่มีชายคนหนึ่ง อยู่ในอาการคุ้มคลั่งและถือมีดคล้ายอิโต้พูดจาโวยวายและยิงหนังสติ๊กเข้ามาในโรงเรียน ผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ที่โรงเรียนเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นก็พบว่าโรงเรียนเปิดการเรียนการสอนตามปกติ แต่นักเรียนเนี่ยมาเรียนน้อยค่ะ ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์และอีกส่วนหนึ่งผู้ปกครองก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครูที่เห็นเหตุการณ์คนแรกเล่านะคะ ว่าตัวเองเนี่ยขับรถจักรยานยนต์มาที่โรงเรียน ก็เจอชายคนดังกล่าว พบมีดอยู่ที่บริเวณสะพาน แล้วก็เดินมาที่โรงเรียนมีท่าทางที่มีเสียงโวยวายแล้วก็เสียงดัง จู่ๆก็เดินมาที่ประตูโรงเรียนค่ะ ก็เลยตัดสินใจบอกนักเรียนทุกคนวิ่งเข้าไปในอาคารทันทีค่ะ
คือเหตุการณ์คือปิดประตูเรียบร้อยแล้วแต่คุณครูบอกว่านักเรียนค่ะนักเรียนวิ่งตามคุณครูมาเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้เหตุการณ์ไม่ปกติก็คือถ้าเราเกิดว่าให้เด็กตื่นตระหนกมากมันทางนู้นน่ะครูคิดว่ามันก็คงจะแบบ ขึ้นนั้น อารมณ์มันอาจจะขึ้นครูก็วิ่งแล้วก็บอกเด็กกันมา ช่วยกันบอกลูกช่วยกันบอกช่วยกันบอก ช่วยกันบอก แล้วก็วิ่งไปหาผอเลยค่ะ
อ๋อเลยเด็กเด็กเชื่อฟังดี
ใช่ เด็กเชื่อฟังดี
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ชื่นชมนะคะสำหรับโรงเรียนแล้วก็คุณครูที่ปกป้องนักเรียนได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีสติด้วยแต่ว่าชาวบ้านเขายอมรับค่ะว่าชายที่ก่อเหตุคนนี้เนี่ยทุกคนในหมู่บ้านรู้จักกันดีนะคะแล้วก็เห็นบ่อยเดินตามท้องถนนรู้ว่ามีพฤติกรรมติดยาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีใครกล้าไปยุ่งจนมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็อยากให้รัฐบาลประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างจริงจังค่ะ
ส่วนที่หมู่ 7 นะครับตำบลกระโสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับผู้ใหญ่บ้านบางหมักเนี่ยต้องเข้าไปควบคุมตัวนายสุภชัยคนนี้เนี่ยอายุ 40 ปีเขามีอาการคุ้มคลั่งทำลายข้าวของทรัพย์สินภายในบ้านแล้วก็อาละวาดครับใช้อาวุธจะเข้าไปทำร้ายแม่และพี่ชายแล้วก็นำตัวส่งตำรวจสภ.ตะกั่วทุ่งนะครับสาเหตุมันเกิดจากการที่นายสุภชัยเนี่ยเขาไปขอเงินจากแม่ 5,000 บาท จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อยามาเสพนะครับแต่ว่าแม่บอกว่าไม่มีเงินให้ ก็เลยถูกทำร้ายแล้วก็มีการเผาทรัพย์สินภายในบ้านครับ พี่ชายเล่าว่าเกือบทุกคืนที่ครอบครัวและเพื่อนบ้านต้องทนพฤติกรรมคลุ้มคลั่งของน้องชายและกลัวว่าจะถูกทำร้ายร่างกายนะครับเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปแก้ไขปัญหา แต่ติดปัญหาอยู่ที่คุณแม่ของนายสุภชัยเนี่ยพยายามจะปกป้องลูกชายนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการแก้ไขปัญหาคนคุ้มคลั่งหลอนยา มีความพยายามในการแก้ปัญหามาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่เห็นล่าสุดก็มีโครงการ1ตำรวจ1ผู้ป่วยจิตเวชแต่ก็ยังพบเห็นเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
แน่นอนพอมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องไปสอบถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะหนึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือกรมสุขภาพจิตนายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกอธิบดีกรมสุขภาพจิตชี้แจงนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยมีการจัดกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชและผู้ใช้ยาเสพติดแบ่งออกเป็น4สีด้วยกันค่ะกลุ่มสีแดงก็จะมีพฤติกรรมการทำร้ายผู้อื่นชัดเจนสีส้มมีอาการนอนไม่หลับหรือพูดจาเพ้อเจ้อแต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายใครกลุ่มสีเหลืองต้องเฝ้าระวังมีโอกาสที่โรคจะกลับมารุนแรงขึ้นและกลุ่มสีเขียวคือกลุ่มที่สามารถกลับเข้าสู่ชุมชนได้กรณีที่เจอเหตุการณ์ที่จังหวัดสตูลเนี่ยนะคะคุณหมอระบุว่าเป็นผู้ป่วยติดยาเรื้อรังที่เคยเข้ารับการบำบัดแล้วออกมาสู่ชุมชนแต่ว่ากลับไปเสพยาซ้ำหรือมีอาการทางจิตเวชซ้ำและกลุ่มนี้ต้องได้รับการดูแลในระดับเข้มข้นยิ่งขึ้นทั้งเรื่องยาที่ใช้วิธีการบำบัดไปจนถึงระยะเวลาการบำบัดค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยแต่ละคนด้วยค่ะ